อาโล สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนทุกคนเลยนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ Jubjang กันเหมือนเช่นเคย และในตอนนี้เนี่ยเราอยู่ด้วยกันในเกม Real Yulgang Mobile นั่นเองค่ะวู้ฮู้ คือจะบอกนะคะว่าเกม Real Yulgang Mobile เนี่ยเป็นเกมมือถือเปิดใหม่นะคะ ตอนนี้เนี่ยก็เป็นช่วงของ Open Beta แล้วด้วยนะคะสำหรับตัวเกมนี้เนี่ยจะเป็นเกมมือถือแนว Action MMORPG ครบเครื่องนะคะ ทั้งภาพแล้วก็เสียงได้รับลิขสิทธิ์แท้นะคะ มาจากเวอร์ชัน PC ฉบับดั้งเดิมด้วยโดย M Game นั่นเองนะคะทุกคน ตัวเกมเนี่ยเข้ามาสู่บนหน้าจอมือถือแล้วด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวละครอาวุธ ชุดอาชีพ monster และ NPC ในเกมเนี่ยบรรยากาศฉากต่างๆเนี่ยเพื่อนๆต้องคุ้นเคยกันอย่างแน่นอนเลยล่ะค่ะ แถมมีระบบฟังก์ชันภายในเกมที่ถูกปรับเปลี่ยนให้เพิ่มความสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ เป็นระบบ Auto Quest นั่นเองเนาะที่ช่วยให้เพื่อนๆเนี่ยสามารถได้เข้าไปเล่นอย่างง่ายดายบนอุปกรณ์มือถือ รวมถึงคอนเทนต์ที่อัดแน่นสนุกกันได้แบบไร้ขีดจำกัดกันเลยล่ะค่ะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปเริ่มมาพร้อมกันเลยดีกว่านะคะ ตอนนี้เนี่ย Jubjang ก็จะเข้า เซิร์ฟเมคาวายุนั่นเองเนาะไปเลยอุ้ยมีให้เลือกฝ่ายด้วยว่ะแต่แบบเราก็เป็นผู้หญิงแบบ หวานๆนะเนาะเราเลือกฝ่ายธรรมะแล้วกัน <laughs> มาแล้วอู้ โหกราฟิกอลังการมากเวอร์โห ตอนนี้เนี่ยเขามีอาชีพหลายอาชีพมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นดาบอันโหอันนี้กระบี่ค่ะทุกคน และยังมีนี่ทวนโหอย่างเท่อะแล้วก็ยังมีธนูนะคะโหไวมาก ธนูชุดผู้ชายน่ารักนะเนี่ย แต่เดี๋ยวแจงจะพาไปดูตัวของผู้หญิงนะคะ ว่าจะมีตัวอะไรน่ารักหรือเปล่า อันนี้จะเป็นคุณหมอค่ะ อันนี้ก็จะเป็นสาย support นะคะ ปกติ Jubjang ก็จะเล่นหมอนะ แต่ว่ารอบนี้เนี่ย Jubjang ก็ชอบทุกชุดแหละ แต่ว่าตัวที่อยากเล่นเนี่ยคิดว่าน่าจะเป็นนี่เลยค่ะ ธนูตัวผู้หญิงคือน่ารักมากๆ มาแล้ว ซึ่งสิ่งที่เราต้องทำในเกมเนี่ยมีค่อนข้างเยอะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นระบบการลงดันแบบชั้นใต้ดินนะคะ เป็นดันใต้ดิน 1,000 ชั้น ทุกวันเนี่ยเราสามารถกดเคลียร์ดันใต้ดิน 1,000 ชั้นได้นะคะ เพื่อรับรางวัลซึ่งจะได้เป็นค่าประสบการณ์จำนวนมากเลยนะคะ แล้วก็ได้ไอเทมสเก็ตดาวในการอัปเกรดระบบกลุ่มดาวสำหรับชั้นที่เราผ่านมาแล้วเนี่ยจะสามารถกดเคลียร์ได้แค่วันละครั้งเท่านั้นด้วยนะคะ อันนี้เนี่ยเป็นภารกิจที่จำเป็นมากๆนะเราต้องทำทุกวันด้วย เพราะว่าได้ของดีมากๆเลย นอกจากนี้นะคะ ความมันของเกมนี้เนี่ยเขายังมีระบบ PVP เป็นลานประลองแบบตัวต่อตัวสำหรับผู้กล้า ซึ่งเราเนี่ยจะสามารถเข้าไปเพื่อรับรางวัลได้ทุกวันเลยล่ะค่ะ นี่นะคะก็คือดันใต้ดินพันชั้นที่ Jubjang บอกตอนนี้เนี่ยเขาล็อกอยู่นะคะ แล้วก็จะต้องเก็บเวลก่อนแล้วก็ทำภารกิจให้สำเร็จก่อนนะคะ เราถึงจะเข้าไปได้เนาะตอนนี้ก็ต้องรีบฟาร์มอุ้ยน้องหมาน่ารักจังเลยอะเอ๊ะแต่สังเกตไหมคะว่าตอนนี้เนี่ยในจดหมายเขามีอะไรส่งมา โอ้โห มีไอเทมต้อนรับเพียบเลย มีชุดน่ารักมากเลยอะงั้นเรารับทั้งหมดมาเลยดีกว่า นี่เรียบร้อยอุ้ย น่ารักมาก คือเข้ามาปุ๊บได้ชุดน่ารักขนาดนี้เลยนะคะทุกคน โอ้โห น่ารักเกิน และถ้าใครคิดว่ายังมันไม่พอนะคะ เรามีนี่ด้วยนะคะ เราสามารถเปลี่ยนโหมดได้ด้วย ซึ่งโหมดนี้เนี่ยจะตั้งเอาไว้นะคะ เพื่อรองรับระบบ PK นั่นเอง แต่ว่าการที่เราจะสามารถ PK กับคนอื่นได้เนี่ย จะต้องมีเลเวลมากกว่า 40 ในโซนพื้นที่ PK เท่านั้นนะคะทุกคน แต่ตอนนี้เนี่ยเราต้องรีบทำ quest ก่อนนะคะ เราจะได้เวล 40 ไป PK กับเขาสักที อันนี้เป็นระบบสัตว์ขี่นะคะ เท่มาก เฮ้ย เข้ามาครั้งแรกก็มีสัตว์ขี่เท่ขนาดนี้เลยเหรอ โอเคแจงใช้แล้ว แล้วก็ยังมีนี่ด้วย อันนี้เนี่ยเป็นสัตว์อัญเชิญนะคะ ดูแบบน่ารักนะเนี่ย เพนกวินนะคะ เป็นเงาของหนู มีแพนด้า แล้วก็มีอินซีด้วยนะคะ แต่ว่าพาหนะเนี่ย Jubjang ก็มีแล้วอยากดูตัวอื่นบ้างจังเลยอะ่ะเขามีเสือดาว เสือดำก็มี เสือดาวขาวก็มี แต่ของ Jubjang เนี่ยรู้สึกว่าจะมีหนูอยู่ในตัวนะคะ ลองลงทะเบียนดูดิ มา โห น่ารักเกิน ติดตั้งเลยดีกว่า สัตว์ขี่สุดเท่ วู้ฮู้แต่ว่าแบบ Jubjang เนี่ยบอกเลยนะคะว่าเป็นสายแฟชั่นมากๆ เห็นเขาว่าเกมนี้เนี่ยสายแฟชั่นแบบห้ามพลาดโดยเด็ดขาดนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูแฟชั่นกันว่าจะเป็นแบบไหน นี่ชุดแฟชั่นครับ ตอนนี้เนี่ย Jubjang ก็มีชุดนี้นะคะ เป็นชุดลูกเจี๊ยบ โอ้โห เฮ้ย ชุดนี้อย่างเท่อะมีชุดนี้ด้วย ชุดไชน่านะ โอ้โหอาหมวย น่ารักมาก ก็อยากได้ชุดนี้เนี่ยชอบ นี่ชุดฮันกวาง บัลลังก์วังทองบอกเลยว่าอลังการงานสร้างสุดๆ โอ้โห และแฟชั่นจ๋ามากๆนะคะ เป็นชุดเลโทของผู้หญิง ตูเปรี้ยวแซบเวอร์ และนอกจากนี้นะคะ ระบบตัวละครของเขาเนี่ยก็มีเยอะมากๆ ไม่ว่าจะเป็นระบบฉายา ระบบผลงาน ระบบเพื่อน ภารกิจวิชาเป้สัมภาระ ระบบกลุ่มดาวจักรราศีด้วยเนาะ และนอกจากนี้นะคะ เพื่อนๆเนี่ยถ้ายังคิดว่าอยากโหดมากกว่านี้ ตัวเกมเขายังมีระบบยุทธภัณฑ์ต่างๆ ด้วย ไม่ว่าจะเป็นการพัฒนาไอเทม การเสริมพลัง การเลื่อนขั้นอุปกรณ์ การแยกชิ้นส่วน และการสร้างยุทธภัณฑ์ด้วย ส่วนเรื่องระบบ dungeon เนี่ยพูดได้เลยนะคะว่าไม่ต้องพูดถึง dungeon ของเกมนี้เนี่ยเยอะมาก มีทั้ง dungeon รวบรวม dungeon elite dungeon ค่าประสบการณ์ dungeon ประจำวัน เจ้าวังมังกร และห้วงมิติทองคำด้วย โห Jubjang ว่าเดี๋ยว Jubjang ต้องรีบเก็บเวลนะคะ จะได้ไปลง dungeon กับคนอื่นเขาได้เนาะ ตอนนี้เนี่ย Jubjang ก็พยายามเก็บเลเวลอยู่นะคะ ซึ่งการเก็บเลเวลของ Jubjang เนี่ยก็ถามว่าไวไหมแป๊บๆเนี่ยเวล10แล้วนะ แต่ว่าเขามีกิจกรรมที่จะทำให้เราสามารถอัพเลเวลได้ไวยิ่งขึ้นด้วยค่ะ กิจกรรมนี้เนี่ยเรียกว่าชอนอูบัฟนั่นเองเนาะ เดี๋ยวแจงจะพาไปดูกันนะคะว่าเขาสามารถทำกิจกรรมได้ยังไงบ้าง นี่มาตรงนี้เลยค่ะทุกคน ก็คือการรับ buff พิเศษนะคะของกิจกรรมนี้เนี่ยเราสามารถมาที่ NPC ชอนอูได้เลยนะคะ ซึ่งชอนอูเนี่ยจะอยู่หน้าเมืองฮอนบันนั่นเองเนาะ แล้วก็เพียงแค่คุยกับเขา อย่างที่ทุกคนเห็นนะคะ เราสามารถได้รับ buff ค่าประสบการณ์เพิ่มขึ้น 5% เป็นเวลา 30 นาที และอีกอันนึงเนี่ยได้รับ buff ค่าประสบการณ์เพิ่มขึ้น 10% เป็นเวลา 120 นาที โอกาส drop เพิ่มขึ้นอีก 5% 1 ครั้งนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเพื่อนๆสามารถเดินมารับได้เรื่อยๆเลยเนาะ Jubjang ก็รับไปเรียบร้อยแล้วนะคะใครสนใจอยากจะมารับ buff ไม่จำกัดนะคะ เดินมารับได้เลย และเพื่อนๆอย่าลืมนะคะว่าเขาเนี่ยมีรางวัลแบบเชื่อมต่อรายวันด้วย ก็คือถ้าเพื่อนๆคนไหนเนี่ยเข้ามาในเกม แล้ว on ครบเป็นเวลา 15 นาที 30 นาที 45 นาที ไปจนถึง 120 นาที ก็จะได้รับรางวัลตามนั้นเลยค่ะ ตอนนี้ Jubjang ออนไลน์ครบ 15 นาทีแล้วก็กดรับมา เรียบร้อยโหของฟรี แล้วของดีก็มีในโลกนะเนี่ย แต่สิ่งที่สำคัญมากๆนะคะ เพื่อนๆห้ามพลาดโดยเด็ดขาดก็คือกิจกรรม Daily Login นะคะ ถ้าเพื่อนๆเพียงแค่ Login ทุกวันก็รับรางวัลทุกวันไปเลยนะคะ ตั้งแต่วันที่ 28 กันยายน จนถึง 25 ตุลาคมนี้เท่านั้นนะคะเพื่อนๆ แล้วกิจกรรมเกมนี้เนี่ยเขาเยอะมากๆนะคะ เพียงแค่เพื่อนๆกดเข้าไปดูกิจกรรมได้ตรงรูปกล่องของขวัญตรงนี้เนาะกดเข้าไปเนี่ยเราก็จะรู้เลยว่ามีกิจกรรมอะไรที่เราจะต้องทำบ้าง อันนี้น่าสนใจมากเลยนะ เพราะว่าเราสามารถทำกิจกรรม up level ได้นะคะ เมื่อผู้เล่น up level ตามเงื่อนไขกิจกรรมนั้นก็รับรางวัลไปเลยเพียบๆ แล้วก็นี่กิจกรรมรูเล็ตวิธีการรับแต้มเนี่ยก็จะมีเงื่อนไขอยู่ พอเราได้แต้มปุ๊บเราก็ใช้แต้มนั้นเนี่ยมาหมุนวงล้อได้ด้วย ส่วนกิจกรรมเป้าหมายต่อเนื่องนี้นะคะ เพียงแค่เพื่อนๆเนี่ยเข้าไปทำ quest เป้าหมายต่อเนื่องในช่วงระยะเวลากิจกรรมก็สามารถรับไอเทมไปได้เลย ส่วนตรงนี้นะคะเป็นกิจกรรมรวบรวมเพื่อนๆ สามารถสะสมไอเทมกิจกรรมจาก monster และนำไปแลกไอเทมได้ที่ร้านค้ากิจกรรมในช่วงระยะเวลากิจกรรมตั้งแต่วันที่ 28 กันยายนถึง 11 ตุลาคม 2564 การรวบรวมไอเทมนี้นะคะทำได้โดยการตี monster ที่เลเวลต่างกับตัวละครไม่เกิน 5 เลเวลเท่านั้น เพื่อสะสมไอเทมกลีบกุหลาบนะคะ และก้านดอกกุหลาบสำหรับ craft กุหลาบแดง ซึ่งจะสามารถ craft ได้ที่หน้ากิจกรรมรวบรวมนั่นเองค่ะ ตอนนี้เนี่ย Jubjang เลเวล 10 แล้วนะคะ ไปดันใต้ดินพันชั้นได้แล้วด้วยอ่ะหุยตื่นเต้น เดี๋ยวเราจะไปลองดูสิคะว่า monster ในดันใต้ดินพันชั้นเนี่ยจะโหดขนาดไหน ไปลุยกันเลยไหนดู มอนเยอะเหมือนกันนะเนี่ย โห ไหวชิวยังได้อยู่ไหวชิว ทุกคนว่า Jubjang จะอยู่ที่ชั้นที่เท่าไหร่คะ ตอนนี้ wave 3และรู้สึกว่าแรงนะ เพราะว่าเลือด Jubjang ก็หมดเหมือนกันนะคะ เลือดเริ่มลดไม่เป็นไรค่ะ เราปั๊มยาสู้ไปวิธีการยิงของธนูเนี่ยจริงๆแล้วอ่ะจะเป็นสายระยะไกลนะคะ เวลาเจอตัวใกล้ๆเนี่ยก็จะโหดเหมือนกัน อุ้ยบอสมาบอสโอ้โห แรงอยู่แต่เราก็ทำได้ค่ะ ว้าว skill อลังการเวอร์วู้ฮู้ หัวแตกไปดิครับ
A few moments later.
ในที่สุดเนี่ยเราก็จบชีวิตนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย Jubjang ก็น่าจะต้อง ไปเสริมอุปกรณ์ของตัวเองก่อนนะคะ แล้วก็เก็บเลเวลให้มากกว่านี้ แล้วเจอกัน เดี๋ยวเราได้เจอกันแน่นอน เคลียร์รางวัลนะคะ ดันใต้ดินพันชั้นได้นะคะ นี่ก็จะเป็นประมาณนี้เลยเนาะ เรียบร้อยของรางวัลเนี่ยไม่ใช่เล่นๆเลยนะคะสำหรับเพื่อนๆคนไหนเนี่ยที่เข้ามาใหม่นะคะแล้วอยากรู้ว่าเข้าเกมนี้มาแล้วเราต้องทำอะไรในแต่ละวันบ้าง Jubjang ก็จะบอก 5 สิ่งที่ต้องทำภายใน 1 วันของ Real Yulgang Mobile นะคะ อย่างแรกเลยก็คือเพื่อนๆต้องเข้าไปที่ร้านค้าก่อนนะคะ แล้วก็เลือกไปที่ร้านค้าแลกเปลี่ยนแบบนี้เลย ตรงนี้เนี่ยเขาจะมีกล่องอัญเชิญรายวันนะคะ แล้วก็กล่องอัญเชิญพิเศษให้เราแบบฟรีๆ เราสามารถกดรับได้นะคะ นี่โอ้โหได้อะไรอะ เฮ้ย ได้ธนูสวยนะเนี่ย แล้วก็ยังมีกล่องอัญเชิญด้วย เรามาเปิดกันดีกว่า โอ้โห แสงแสบตามาก เรียบร้อยเพียงเท่านี้เนี่ยเราก็ได้ของฟรีทุกวันแล้วนะคะ กล่องอัญเชิญรายวันเนี่ยเราสามารถกดได้วันหนึ่ง5 ครั้งด้วยกันนะคะ ระยะเวลาก็คือจะห่างกัน 1 ชั่วโมงนั่นเอง แล้วเราก็ยังต้องไปเคลียร์ดันใต้ดินพันชั้นด้วยที่ Jubjang ไปเคลียร์มาตอนแรกนะคะ และยังมีการทำภารกิจรายวันนะคะ ซึ่งเราสามารถทำภารกิจรายวันได้สูงสุด 12 ครั้งต่อวัน โดยระบบเนี่ยจะสุ่มระดับของภารกิจมาให้เรานะคะ ซึ่งระดับสูงสุดก็คือระดับ S และยิ่งระดับภารกิจสูงเนี่ยก็จะได้รับของรางวัลจากภารกิจมากขึ้นด้วย เพื่อนๆเนี่ยจะได้รับค่าประสบการณ์จำนวนมากเมื่อสำเร็จภารกิจนะคะ ซึ่งจะช่วยให้การอัพเลเวลของตัวละครเนี่ยเร็วมากยิ่งขึ้น ดังนั้นจึงควรทำภารกิจรายวันให้ครบในทุกวันเลยนะคะ และนอกจากนี้เนี่ยใครที่เข้ามาเล่นแล้วเก็บเลเวลและทำตามเงื่อนไขถึงแล้วเราก็ต้องเข้าไปใน dungeon ทั่วไปให้ครบนะคะ ในแต่ละ dungeon เนี่ยเราจะมีสิทธิ์เข้าฟรีได้วันละ 1 ครั้ง และในแต่ละ dungeon จะได้รับรางวัลแตกต่างกันไป ซึ่งจำเป็นต่อการอัปเกรดตัวละครอย่างมากเลยทีเดียว ดังนั้นเราควรจะต้องเข้า dungeon ทั่วไปให้ครบทั้งหมดนะคะ เพื่อไม่ให้พลาดของรางวัลมากมายที่จะได้รับนั่นเอง และอีกหนึ่งข้อนะคะก็คือการรับของรางวัลเชื่อมต่อรายวันอย่างที่แจงบอกไปนะคะ อันนี้ย้ำไปหลายรอบมากๆเลย เมื่อเราออนไลน์อยู่ในเกมครบระยะเวลาตามที่กำหนดเนี่ยเราจะได้รับของรางวัลฟรีๆไปใช้ได้แบบฟรีเลยนะคะ ส่วนเพื่อนๆคนไหนเนี่ยที่อยากเล่นง่ายแล้วก็เล่นไวหน่อยนะคะ Jubjang ขอแนะนำแพ็กเกจนี้เลยแพ็กเกจยุทธภัณฑ์ผู้แรกเริ่ม ซึ่งแพ็กเกจนี้เนี่ยจะทำให้เพื่อนๆเล่นง่ายขึ้นเล่นปังนะคะ ประกอบไปด้วยกล่องยุทธภัณฑ์ระดับ A หินประสบการณ์อาวุธระดับสูง หินประสบการณ์เกราะระดับสูง แล้วก็หินพิเศษระดับ 2 ด้วย ส่วนอีกแพ็กเกจหนึ่งที่พลาดไม่ได้ก็คือแพ็กเกจทองประจำวัน แล้วก็แพ็กเกจ ruby ทุกวันนั่นเองค่ะ เพื่อรับโบนัสทองแล้วก็ ruby ในแต่ละวันนะคะ ถ้ามีแล้วเนี่ยเพื่อนๆก็จะสามารถเก็บ quest อัพเลเวลแล้วก็เสริมอุปกรณ์ได้ง่ายมากยิ่งขึ้นด้วย ตอนนี้เนี่ย Jubjang ต้องขออนุญาตไปเก็บ quest แล้วก็ทำภารกิจต่างๆก่อนนะคะ วันนี้เนี่ยยังอีกยาวไกล อนาคตเนี่ยบอกได้เลยว่า Jubjang เองจะเป็นโนหนึ่งของการชิงเจ้ายุทธภพให้ได้ค่ะ เอาเป็นว่าครั้งนี้เนี่ย Jubjang ก็มาเล่นให้เพื่อนๆได้ดูกันแล้วนะคะ เข้าสู่โหมดจริงจังแล้วล่ะค่ะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ย Jubjang ต้องเก็บเลเวลให้มากยิ่งขึ้น เพื่อที่จะเข้าไป PK แล้วก็ PVP กับคนอื่นให้ได้เนาะ เอาเป็นว่าครั้งนี้เนี่ย Jubjang อาจจะต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ถ้าใครอยากมาเล่นด้วยกันก็เข้ามาที่เซิร์ฟเวอร์นี้ได้เลยนะคะ แล้วก็สามารถ add friend กันมาได้เนาะ ส่วนครั้งนี้เนี่ย Jubjang กับน้องในชุดเหลืองเนี่ยอาจจะต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะแปลว่าเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปนี้ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย